อันดับ 5 แจสมิน ทุก นางแบบสาวชาวอเมริกัน อดีตนางฟ้าวิกตอเรียซีเคร็ตที่มีผิวแทนงดงาม และโครงหน้าที่สะกดสายตา อันดับ 4 กลาวกาดอต นักแสดงสาวชาวอิสราเอล ที่โด่งดังมาจากบทบาท Wonder Woman ด้วยความงามที่ผสมผสานระหว่างความเข้มแข็งและความอ่อนโยน อันดับ 3 มินาโตะ ซากิ ซานะ นักร้องสาวสมาชิกวงทไวซ์สัญชาติญี่ปุ่น มีเสน่ห์เฉพาะตัวด้วยรอยยิ้มหวานและบุคลิกที่เป็นกันเอง เป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลก อันดับ 2 ดาชา ทารัน อินฟลูเอนเซอร์และนางแบบชาวรัสเซีย มีความงามแบบละมุนละไม โดดเด่นในโลกโซเชียลด้วยความเป็นธรรมชาติ และผิวพรรณที่ไร้ที่ติ และอันดับที่ 1 แนนซี่ เจเวล แมคโดนี นักร้องและนักแสดงลูกครึ่งเกาหลีใต้อเมริกัน เธอโด่งดังจากการเป็นสมาชิกวงโมโมแลนด์และมีความงามแบบสดใส
เมื่อเกือบ 2,000 ปีก่อน เมืองปอมเปอีถูกภูเขาไฟวิสุเวียสระเบิดฝังทั้งเมืองไว้ในท่อภูเขาไฟ การระเบิดในปี คศ 79 ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่งทันที ท่อภูเขาไฟช่วยเก็บรักษาบ้านเรือนและชีวิตของชาวเมืองไว้เหมือนหยุดเวลาไว้ตลอดกาล ปอมเปอี เมืองที่บอกเล่าเรื่องราวของโลกโบราณผ่านซากอารยธรรม อย่าลืมกดติดตามและมาดูเรื่องราวน่าสนใจต่อไป สมองบวม ชายคนนี้ได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในการขึ้นเครื่องบินของเขา และตอนจบเจ้าหน้าที่ถึงกับหัวเราะชอบใจ เรื่องมันเริ่มก็ตอนที่ชายคนนี้โหลดกระเป๋าเพื่อจะเตรียมขึ้นบิน แต่เครื่องตรวจมันดังส่งเสียงสัญญาณออกมา เหตุเพราะพบสิ่งผิดปกติในกระเป๋า เมื่อเจ้าหน้าที่หยิบขึ้นมาดูครั้งแรกก็ต้องตกใจ เพราะรูปร่างลักษณะมันคล้ายมีดพับมาก แต่เมื่อชายคนนี้สาธิตวิธีการเปิด เจ้าหน้าที่ถึงกับหัวเราะชอบใจ ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือหวีนั่นแหละครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราสมองบวม
ระหว่าง AK-47 ของรัสเซียกับ HK416 ของสหรัฐกระบอกไหนดีกว่ากัน มาดูกันครับ AK-47 เป็นปืนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความทนทาน ยิงได้แม่นยำในระยะกลาง และแรงถล่มสูง ด้วยกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตร เหมาะกับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ทุรกันดาร AK-47 มันไม่กลัวฝุ่น โคลน หรือว่าฝน ในขณะที่ HK416 ใช้กระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตรนาโตที่มีความแม่นยำสูงในระยะไกล ระบบแก๊สแบบปิดช่วยให้มันมีความเชื่อถือได้ และควบคุมการยิงได้ดีกว่า ระบบการทำงานที่ทันสมัยทำให้มันเหมาะกับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งสองปืนนี้มีจุดเด่นของตัวเอง AK-47 ทนทาน รุนแรงและทรงพลัง ส่วน HK416 แม่นยำควบคุมได้ดีในระยะไกล ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอะไร ความทนทานหรือความแม่นยำ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ระหว่าง AK-47 กับ HK416 เพื่อนๆชอบกระบอกไหนกัน ลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะครับ
ทุกคนเคยเห็นหิมะสีขาวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นสีเขียวล่ะ เคยเห็นกันหรือเปล่า ที่เมืองเบเลสนิกิ ประเทศรัสเซีย ชาวบ้านต้องตกใจกับปรากฏการณ์หิมะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสดใส ทำไมถึงเกิดขึ้นได้ล่ะ ปรากฏว่าสีเขียวนี้เกิดจากมลพิษจากโรงงานผลิตโครเมียม ซึ่งเป็นสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมโลหะและสี มันถูกปล่อยออกมาในอากาศและตกบนลงหิมะ ชาวบ้านกังวลว่าสารเคมีนี้จะส่งผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เพราะโครเมียมมีพิษและอาจก่อให้เกิดปัญหาระบบทางเดินหายใจและโรคร้ายแรง นอกจากนี้ยังมีคำถามว่า การจัดการมลพิษของโรงงานเพียงพอหรือไม่ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในรัสเซีย แล้วคุณล่ะคิดว่าควรแก้ปัญหานี้ยังไงดี อย่าลืมกดติดตามสมองบวม
เพื่อนๆรู้ไหม Shopee SPay Later สามารถปลดยอดเงินได้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูขั้นตอนวิธีทำอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราชาวสมองบวมกันด้วยนะครับขั้นแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่แบบฟอร์มนี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เมื่อเข้าไปเสร็จให้เพื่อนๆกด next ครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปดูสัญญา SPay Later ของเพื่อนๆว่าสมัครสินเชื่อก่อน 4 สิงหาคม 2566 หรือหลังจากนั้นวิธีการดูตามนี้ครับเข้าที่แอป Shopee แล้วกดตรง SPay Later แล้วให้เพื่อนๆกดฟันเฟืองตรงมุมขวาบน จากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่สัญญาให้สินเชื่อเงินกู้และสัญญาบันทึกเพิ่มเติมเลือกอันล่างครับที่ไม่ใช่เพิ่มวงเงินชั่วคราวเลื่อนลงมาล่างๆหน่อยจะพบข้อมูลของเราทั้งหมดเลยครับให้จำส่วนนี้เอาไว้ทุกอันเลยนะครับเสร็จแล้วก็ติ๊กครับตามสัญญาของเพื่อนๆนะครับกรอกอีเมลที่ใช้สำหรับการติดต่อกลับผมแนะนำให้ใช้อีเมลที่สมัครไว้กับ Shopee นะครับ confirm อีเมลอีกรอบใส่ชื่อนามสกุลตามสัญญา SPay Later นะครับไม่ได้ใส่คำนำหน้าชื่อนะครับใส่เลขโทรศัพท์ของเพื่อนๆที่ลงทะเบียนไว้นะครับไม่ต้องใส่เลขศูนย์ครับประเภทสินเชื่อให้เลือกเป็นสินเชื่อ SPay Later ครับปัญหาที่ต้องการสอบถามให้เลือกเป็นปัญหาการชำระเงิน Topic ให้เลือกเป็นต้องการชำระเงินล่วงหน้าวงเงินเครดิตรวมให้ใส่เครดิตสูงสุดของเพื่อนๆที่อยู่ในหน้า SPay Later นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมให้ใส่เป็นขอชำระเงินล่วงหน้าจากนั้นให้เพื่อนๆอ่านข้อความนี้ก่อนนะครับให้เข้าใจแต่สิ่งหลักๆที่เพื่อนๆต้องทำคือชำระยอดคงค้างให้หมดก่อนนะครับให้มันเป็นศูนย์แบบผมต้องไม่มีหนี้ค้างชำระนะครับสาเหตุที่ต้องการชำระล่วงหน้าก็ให้ใส่เป็นต้องการชำระเงินล่วงหน้าไปก็ได้ครับหมายเลขบัตรประชาชน4หลักสุดท้ายให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชนที่ทำสัญญาไว้กับ SPay Later นะครับกดยืนยันเสร็จแล้วก็รออีเมลตอบกลับจากทาง Shopee นะครับผมรอประมาณ2วันถึงได้รับอีเมลตอบกลับจาก Shopee นะครับพอได้อีเมลยืนยันมาแล้วก็ต้องรออีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันทำการพอผมเข้าแอปมารอบนี้ก็ทำให้ผมสามารถชำระเงินล่วงหน้าได้แล้วครับหากใครชอบสาระหรือความรู้หรือคลิปตลกปั่นๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราสมองบวม
5 ประเทศมหาอำนาจทางการทหารที่มีอิทธิพลต่อความมั่นคงของโลก อันดับที่ 5 สหราชอาณาจักรที่ยังคงเป็นผู้นำทางด้านการพัฒนาเทคโนโลยี และการดำเนินการรบในระยะไกลร่วมกับพันธมิตรนาโต อันดับที่ 4 อินเดียที่มีการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธที่ทันสมัย ขยายขีดจำกัดความสามารถทางการทหารทั้งทางบกและทางอากาศ อันดับที่ 3 จีน เป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมด้วยขีปนาวุธข้ามทวีปและเทคโนโลยีเรือดำน้ำและเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลัง อันดับที่ 2 รัสเซีย ด้วยอาวุธนิวเคลียร์จำนวนมหาศาล และเทคโนโลยีที่มีความสามารถทำลายล้างในพื้นที่กว้าง ด้วยขีปนาวุธและเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย อันดับที่ 1 สหรัฐอเมริกา กับงบประมาณการทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมด้วยเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำสมัย และกองทัพที่มีความสามารถในการดำเนินการรบทั่วโลก วันนี้สมองบวมจะพามารู้จักกับ 5 นักบาสที่มีรายได้สูงสุดใน NBA เริ่มต้นมาด้วยราชาแห่ง NBA เลบรอน เจมส์ทำรายได้สูงถึง 111 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2024 จากเงินเดือนประมาณ 46 ล้านเหรียญ ต่อมาคือเควินดูแรนต์นักบาสที่มีรายได้รวมประมาณ 112 ล้านเหรียญสหรัฐ จากเงินเดือน 47 ล้านเหรียญ คนที่ 3 สตีเฟน เคอร์รี เจ้าของสถิติยิง 3 แต้มที่ดีที่สุด ก็มีรายได้รวมถึง 116 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2024 จากเงินเดือน 51 ล้านเหรียญ คนที่ 4 เจมส์ ฮาร์เดน นักบาสที่มีเอกลักษณ์ข้างในและนอกสนาม มีรายได้รวมถึง 81 ล้านเหรียญในปี 2024 จากเงินเดือน 36 ล้านเหรียญ และผู้เล่นคนสุดท้าย คาวาย เลียนาร์ดที่มีรายได้รวมถึง 55 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2024 จากเงินเดือน 42 ล้านเหรียญ
รู้ไหมว่า Minecraft เกมสุดฮิตที่ทุกคนรู้จักเกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปดูต้นกำเนิดของมันกัน ทุกอย่างเริ่มต้นในปี 2009 กับชายที่ชื่อว่ามาคัส เพอร์สันหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อนอตเขาคือโปรแกรมเมอร์ชาวสวีเดนที่มีความฝันอยากสร้างเกมแนวใหม่ที่แตกต่างออกไป เขาสร้าง Minecraft เวอร์ชันแรกในเวลาเพียง 6 วัน มันเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นสร้างอะไรก็ได้ในโลกที่เต็มไปด้วยบล็อกแบบไม่มีขอบเขต จุดเด่นของเกม Minecraft คือความอิสระและความคิดสร้างสรรค์ มันทำให้เกมนี้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากชุมชนเกมเมอร์ หลังจากนั้นโมแจงบริษัทที่ดูแล Minecraft ถูก Microsoft ซื้อไปในปี 2014 ด้วยมูลค่าถึง 2.5 พันล้านดอลลาร์ และนั่นทำให้เกมนี้ขยายตัวไปทั่วโลก ปัจจุบัน Minecraft ไม่ใช่แค่เกม แต่มันกลายเป็นสื่อการเรียนรู้ การสร้างชุมชน และที่สำคัญคือแรงบันดาลใจในการสร้างโลกที่ไร้ขอบเขต นี่แหละคือต้นกำเนิดของเกม Minecraft ที่ทุกคนรัก แล้วคุณล่ะเคยสร้างอะไรเจ๋งๆใน Minecraft ไว้บ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย และอย่าลืมกดติดตามสมองบวม